ครับขบวนสองเจ็ดนะครับ วันนี้เป็นรอบของวันเสาร์นะครับ
ขบวนสองเจ็ด นี่เอาลง
ครับขบวนสองเจ็ดนะครับ
สองเจ็ด
ใช้ไม่นานต้อมนะครับตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงสามสิบเก้านาทีนะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ตรงนับสองฝั่งนะครับ เฮ้ยลงเรียบร้อยนะครับสี่ฝั่งนะครับ
โอ้ยก็อะไรกัน
มาอ่านต้อมนะครับผมรู้หมายเลขใกล้ๆนะครับ
นี่เห็นชัดเร็วกับพยา ครับอันต้อมครับ
สี่หนึ่งสามสองนะครับ อืมเป็นตู้สุดท้ายนะครับไปแล้วครับเครื่องหมายขายดีนะครับไปครับผ่านแล้วขึ้นเรียบร้อยครับเฮ้ยโอ้โหเด้งเลยนะฮะ คือนะครับสีต้นรถก็ไปกันใหญ่เลยนะครับไปแล้วครับผ่านถึงกันอู่ทองไปครับ
เก๋อะ
ครับแต่เช้าได้ขบวนเจ็ดสองหกนัดออกต่อนะครับ มาครับขบวนเจ็ดสองหกนะครับ สิบโมงสี่สิบแปดนาทีนะครับ เจ็ดสองหกนะครับออกต่อนะครับ ห้านาทีนะครับมาแล้วครับ เอ้ลงเรียบร้อยนะสี่ฝั่งนะครับ ได้ไปอ่างต้อมนะครับมาจากไกลนู่นนะครับ นะครับอ่างต้อมนะครับ อ่างต้อมครับสี่สองหนึ่งสี่ครับผ่านถึงใต้อู่ทองไปแล้วครับ ไปครับตามด้วยขบวนสองแปดบ่ายสองนะครับ ครับ บัตรก็อู่ทองไปแล้วครับ ขบวนที่สองหกนะครับ ต่อไปครับสองแปด มาครับขบวนสองห้าแปดครับ
พี่ดาพี่ดา
ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงสี่นาทีนะครับ
ไม่เสีย
ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ ลงครับสองฝั่งนะครับ ได้ไปอ่านต้อมนะครับมาแต่ไกลแล้วครับ เฮ้ยลงเรียบร้อยครับสี่ฝั่งนะครับเป็นอ่านต้อมนะครับมาแต่ไกลนะครับ มาครับมาใกล้นะครับนี่ครับซูมให้ดูครับ ซ่อมนะครับมาครับ
เดี๋ยวช้าเลย
ครับ
ขบวนสองห้าแปดครับ
อ่านซ่อมนะครับจะมาดูหมายเลขครับ
อันต้อมครับสี่หนึ่งสามสอง
สี่หนึ่งสามสองครับอ่านซ่อมนะครับ
ก็ก็
ครับ ขออนุญาตดูทางนะครับโอ้ยครับขาดูขึ้นอย่างไวนะครับโหสวยงามนะครับ ไปครับ ตามนั้นขบวนสองห้าเก้านะครับ รอบเย็นทีเดียวนะครับไปแล้วครับ มาครับขบวนสองห้าเก้านะครับ สี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงสามสิบเก้านาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับไปครับ ลงครับสองฝั่งครับ จี เค นะครับนะครับลงครับ เอ้ยลงเรียบร้อยครับเอาไป
เออแปลก
เฮ้ยจักรยานนะครับอันตรายนะครับ ลงเร่งจะวิ่งไปนี่ก็สุดยอดเลยนะครับ หาครับ จี เค ครับเดี๋ยวมาดูหมายเลขนะครับ กดไฟหน้าเลยครับ
ใกล้พี่เลยเหรอ ใกล้เหมือนกัน สองห้าเก้ามาแล้วห้าเก้า จี เค นะครับ สองห้าเก้า สองห้าเก้า
สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับ สวยงามมาท้ายขบวนสองห้าเก้านะครับ ไปเร็วนะโอ้โหยกขึ้นแล้วเอ้ย เด้งเด้งเลยนะฮะเด้งเด้งเลย นะครับ ผ่านเครื่องกั้นอู่ทองไปนะครับตามแล้วขบวนก็ต้องศูนย์ห้าโมงนะครับ ผ่านฝืดนะ มาครับขบวนก็ต้องศูนย์นะครับ สี่โมงห้าสิบเจ็ดนาทีครับต้นทาง น้ำตกไปทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เรียบร้อยนะครับสีฝั่งครับรถที่สุรังนะครับมาแต่ไกลแล้วนะครับ คันน้ำครับคันน้ำครับมาแล้วครับ หนึ่งหนึ่งสองสองนะครับ โอ้ยหนึ่งหนึ่งสามหกครับคันท้ายนะครับวีสามชาเลยนะพอรอ แต่เราใครเขาจะโอ้ยเฉียดหัวนะครับคันบี ไปครับผ่านถึงกันอู่ทองไปนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายของวันเสาร์นะครับไปแล้วครับ